สวัสดีครับสวัสดีคุณท็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อปโอ้ยหายไปนานเลยนะ
สวัสดี
ไปทำข่าวเทนนิสมาครับ
มาทำไมอะคะ
อ๋อที่พัทยา
พัทยา
มาทำไมให้อายบ้านนาแล้วนวลน้อง
เป็นอะไร
ข่าวแรกค่ะ
ไม่ต้องกลับคืนมา
ข่าวแรกค่ะข่าวแรก
ข่าวแรกเลยไหม
เทนนิสใช่ไหม
เทนนิสใช่ครับ
ที่พัทยาไม่จบอีกเหรอ
จบแล้วแต่ว่าคนที่ได้แชมป์
ทำไมฮะ
ที่พัทยาไปตกรอบที่กาตาร์ตกรอบแรกดานิ้ล่าฮันตูโชวาสาวสวยจากสโลวาเกียครับถ้าเกิดยังจำกันได้เธอ
โอ เออ
ที่คุณไปถ่ายรูปมาด้วย
จะสูงโปร่งมาก ถ่ายรูปด้วย
คู่เธอมาด้วย
เธอบอกว่าถ่ายรูปยากมาก
ทำไมอ่ะ
เธอรีบทุกอย่าง
อ๋อเหรอ
ไม่ว่าใครก็แล้วแต่จะถ่ายรูปเธอนี่แบบแป๊บเดียวปึ๊บ
ต้องเร็ว
ใช่ใช่ใช่
ถ่ายรูปมานี่แทบจะมองไม่เห็นตัวเอง
ไม่มีฮะ
อ่ะ
ครับ
เสียเงินบางทีเสียเงินมาเลยรายละเอียดที่
ค่ะ
ครับไปเริ่มกันที่กาตาร์กันเลยครับเทนนิสหญิงที่กาตาร์ฮันตูโชวาก็ตกรอบแรกครับ
เจอเลยฮะ
หญิงเดี่ยวรอบแรกครับดานิล่าฮันตูโชวามือ 15 ของรายการที่เพิ่งคว้าแชมป์ PTT พัทยาโอเพ่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็พลิกล็อกครับพ่ายกับซิโมนาฮาเลปจากโรมาเนียไป 1-2 เซตครับ 6-3 2-6 และ 6-7 ไทเบรก 4-7 ครับ ชุดนี้นี่เห็นตั้งแต่พัทยาแล้วครับสำหรับฮันตูโชวาเนี่ยครับต้องบอกว่าใส่มาตั้งแต่รอบแรกเลยฮะ
เหรอชุดนี้เหรอ ซักหรือยังไม่รู้
คนนี้เป็นฮาเลปนี่ชุดนี้ครับของฮันตูโชวาเธอใส่มาตลอดชุดเดียวทั้งทัวร์นาเมนต์ด้วยฮะ
ก็มีหลายชุด แหม ไอ้นี่ก็
ขณะที่อีกคู่นึงครับแองเจลิเก้เครเบอร์ครับมือ 22 ของโลกก็พลิกล็อกเอาชนะซาบิลิซิกกี้ครับมือ 9 ของรายการเพื่อนร่วมชาติไป 2-1 เซต 4-6 6-4 และ 6-1 เข้ารอบไปพบกับสเวตลาน่าปิรอนโควาจากบัลแกเรียต่อไปครับ ก็น่าจะเป็นศึกหนักเพราะว่ารอบชิงชนะเลิศแกเธอครับทางด้านของฮันตูโชวาดวลกับคิเลียนโก้ถึง 3 ชั่วโมง
โอ้เหนื่อย
แล้วก็มาแข่งรายการนี้ต่อเนี่ยอาจจะเป็น
อืม
กรอบ
ผลกระทบก็ได้
อืม
ครับแล้วก็รายการนี้ก็มีทั้งวิกตอเรียอาซาเรนกามือหนึ่งของโลกจากเบลารุสแล้วก็รวมถึงคาโรไลน์วอสเนกกี้อดีตมือหนึ่งของโลกจากเดนมาร์กลงแข่งขันด้วยครับ
ครับ
ส่วนผลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาครับบาร์เซโลนาก็ชนะเลเวอร์คูเซนไปได้ครับ รอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกครับไบเออร์เลเวอร์คูเซนจากเยอรมนีจะเปิดบ้านพบกับ บาร์เซโลนาแชมป์เก่าจากสเปนครับโดยบาร์ซ่าขึ้นนำก่อนจากอเล็กซิส ซานเชสครับนาทีที่ 41 ก่อนที่มิเชล คัตเลตครับจะยิงตีเสมอให้กับเจ้าถิ่นเป็น 1-1 ในนาทีที่ 52 แต่ว่าจากนั้นครับบาร์ซ่ามาได้ 2 ประตูรวดกับซานเชสครับแล้วก็เลโอเนลเมสซี่ทำให้บาร์ซ่าเอาชนะไปได้ 3-1 ส่วนอีกคู่โอลิมปิกลียงจากฝรั่งเศสเปิดบ้านพบกับฮาโปเอลนิโคเซียแล้วก็เป็นทางด้านของลียงที่เอาชนะไปได้ 1-0 จากอเล็กซานเดอร์ลาคาเซตครับทำให้ลียงชนะไป 1-0 นัดต่อไปจะแข่งขันในวันที่ 7 มีนาคมนี้ครับ
คืนนี้บิ๊กแมตช์คืนนี้อาร์เซนอลกับเอซีมิลานโอ้โหน่าดูมาก
คืนนี้ เอซีมิลานครับเดี๋ยวมีรีวิวในข่าวต่อไปขณะที่คืนนี้ครับยูโรปาลีกมีแมนยูแล้วก็แมนซิตี้แข่งขันด้วย
ยูโรปาลีก
ยูโรปาลีก
ใครก็สนใจ
แมนยูกับแมนซิตี้เขาทีมใหญ่
เฮ้ยตัดไปเถอะตัดไปเถอะข่าวนี้
จ่าฝูงแล้วก็ ถ้าเกิดเป็นเอเวอร์ตันแข่งครับพี่นำเสนอ
เอายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้
คืนนี้อาร์เซนอลครับเตรียมที่จะเปิดเกมบุกในการพบกับเอซีมิลานครับ
มา
ความเคลื่อนไหวของอาร์เซนอลครับอาร์เซนเวนเกอร์ครับผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลประกาศครับว่าจะสั่งลูกทีมเดินเกมบุกในการพบกับเอซีมิลานจ่าฝูงของกันโชเซเรียอาของอิตาลีอย่างแน่นอนครับในเกมรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกคือวันนี้ที่ซานซีโร่ในเวลา 2:45 นาทีครับ
อ๋อบ้านมิลานด้วยนะ
บ้านมิลานนะครับโดยอาร์เซนอลก็เคยบุกไปเอาชนะมิลานมาได้ 2-0 ในรอบนี้ครับเมื่อ 4 ปีที่แล้วด้วยแล้วก็เวนเกอร์ยอมรับว่าเป็นห่วงเรื่องสภาพสนามเพราะว่าตอนนี้มีหิมะตกหนักด้วยครับในทวีปยุโรป
อิตาลีใช่ใช่
แล้วก็มั่นใจครับว่าเทอรี่อองรีที่ยืมตัวมาจากนิวยอร์กเรดบูลจะสามารถปิดฉากการเล่นนัดสุดท้ายในการยืมตัวครับอองรี
คนนี้
อ๋อแมตช์นี้เหรอ
อ๋อเลย
เดือนฮะแมตช์นี้จะเป็นนัดสุดท้ายที่เล่นให้กับอาร์เซนอล
นี่เพิ่งยิงประตูชัยได้เสาร์ที่ผ่านมา
ครับแล้วก็ ยิงไปยอดเยี่ยม3ประตูลงเล่น6นัด
ใช่
โอ้โอเคนะนัด
ถูกโฉลกกับอาร์เซนอลมาก
แล้วก็ยิงประตูชัย 2นัดด้วยนะสำหรับอองรีเนี่ย
นัดล่าสุดชนะซันเดอร์แลนด์เนี่ย
ครับ
ช่วงทดเจ็บอ่ะ
ก็ถือว่าดูว่านัดสุดท้ายการยืมตัวของอองรีจะประสบความสำเร็จในการช่วยอาร์เซนอลบุกไปเอาชนะเอซีมิลานได้หรือไม่ด้วยครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งคืนนี้ครับเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กจากรัสเซียจะพบกับเบนฟิก้าของโปรตุเกสในเวลาเที่ยงคืน
โอ้คู่นี้น่าดูมาก ก็ท่านผู้ชมคงจะรู้แล้วต้องดูคู่ไหน
มีให้บอกให้รู้ว่ามี2 คู่
ใช่ ใช่
เป็นอะไรวันนี้
<laughs> ดูทำไม
เจอน้องๆเจอเด็กเมื่อกี้
ใช่โหเด็กอัจฉริยะต่อ
ครับมาถึงนักเตะแซมเบียครับก็ได้มีการเดินทางไปเคารพอนุสรณ์สถานของนักเตะที่เสียชีวิตครับหลังจากที่ได้แชมป์แอฟริกันเนชั่นคัพสมัยแรกครับ หลังจากที่คว้าแชมป์แอฟริกันเนชั่นคัพสมัยแรกครับได้สำเร็จสำหรับนักเตะแซมเบียก็ล่าสุดก็ได้มีการเดินทางไปเคารพอนุสรณ์สถานนักเตะแล้วก็เจ้าหน้าที่ของแซมเบียที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตกในมหาสมุทรแอตแลนติกครับเมื่อเดือนเมษายนปี 1993 มีทั้งหมดก็ 18 คนด้วยกันครับในครั้งนั้นก็เดินทางไปทำศึกฟุตบอลโลกปี 1994 รอบคัดเลือกที่เซเนกัลด้วยครับก็มีลูกเรือแล้วก็นักเตะเสียชีวิตรวมทั้งหมด 30 คนด้วยกัน โดยมีทางด้านของมิเชลซาดาประธานาธิบดีของแซมเบียเป็นคนวางพวงหรีดคนแรกแล้วก็ยกย่องครับนักเตะ ทั้งทีมที่สามารถคว้าแชมป์แอฟริกันเนชั่นคัพได้สำเร็จแต่ก็มีข่าวร้ายครับว่าในการฉลองแชมป์ก็มีชาวแซมเบียเสียชีวิต 2 คนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกถึง 35 คนในการฉลองแชมป์
โอ้โห
ฉลองยังเสียชีวิตเลย
ดูเดือดมากดูเดือด
หลังจากดวลเอาชนะจุดโทษของไอวอรี่โคสต์ไปได้ครับ 8-7 ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องเศร้าแม้ว่าจะสามารถคว้าแชมป์ได้ก็ตามสำหรับทีมชาติแซมเบียครับ แล้วก็มาถึงเวลาของภาพลาท้ายข่าวนะครับวันนี้ก็ยังคงเป็นควันหลงของทำไมต้องดูนาฬิกาครับ
อ๋อลืมไปว่านี่นี่เบรกสุดท้าย
เบรกสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้าย
มา
เป็นควันหลงของวันวาเลนไทน์ครับเป็นการถ่ายแบบของลีน่ากาเคอร์ครับนางแบบสาวชาวเยอรมันรวมถึง แฟนหนุ่มครับซาเมียเคดิล่าครับนักเตะของเรอัลมาดริดดูทั้งหล่อทั้งสวยนะถ่ายปกนิตยสารของ
โอ้โห
GQ ครับที่บ้านเกิดในเยอรมนีครับ
สาวคือเยอรมัน
ครับ
ชายก็คือ
เยอรมันทั้งคู่ครับพี่
อ๋อเหรออ๋อเหรอเยอรมันทั้งคู่อ๋อใช่คาเดล่า
เคดิล่า
คาเดล่าซื้อตัวไป
เป็นนักเตะทีมชาติเยอรมันด้วยครับของเรอัลมาดริด ดูแลอิจฉานะฮะอยากเห็นพี่กนกถ่ายแบบนี้บ้างนะ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับพี่กนกครับ
ขอดูก่อนขอดูก่อนใจเย็นใจเย็น โอ้โหนี่
ผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็หล่อนะ คุณโสพลยังชอบเลยฮะเหมือนมีชี้มือชี้ไม้
ดูการถ่ายรูปนะท่านผู้ชมดูการถ่ายรูปของมืออาชีพเขา
ฮะดู เยอรมนี
จะแบบเขาจะต่อเนื่องไปเลยเห็นไหม
ครับ
เขาจะต่อเนื่องไปเลยเหมือนกับทั้งคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันลำพัง แล้วกล้องก็จะจับภาพไปเองใช่
ทำอะไรก็ได้ทำตามสบายตามสะดวกสบายเลย
เห็นไหม
นะผู้หญิงก็ดูสวยผู้ชายก็หล่อนะพี่นะ
โอ้หมดเลยเหรอ
หมดแล้วครับ
อ้าว
วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่เรามีข่าวเกี่ยวกับควันหลงวาเลนไทน์ไหมคะ
<laughs> ทำไมฮะ
ทำไมล่ะครับ
เดือดร้อน
สวยนะ
เดี๋ยว
สวยมาก
อะไรนักหนา
สวยมากแล้วก็แบบ
ถ่ายรูปสวยมาก
ดูมีชีวิตชีวามากๆนี่ถ้าปล่อยต่อไปเนี่ยผมว่า
จะยาวละ
ถึง
ยาวเลยถึงไหนครับพี่
แหละ ก็
บางอ้อ
ใช่ บางจะเกรงมั้ง
บางจะเกรง
วันนี้ก็ลากันไปพร้อมกันเลยหมดเวลาแล้วจอมขวัญหมดเวลาแล้วตื่น
ครับ
ค่ะหมดเวลาหมดเวลา
สักทีเอ๊ะ
พรุ่งนี้กลับมาไม่มีข่าววันวาเลนไทน์ค่ะสำหรับคนโสดนะคะ
นั่งหาว
หมดแล้วจบแล้ววาเลนไทน์
เรากรองให้แล้วค่ะ <laughs> วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาไปพร้อมกันเลยสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ